ต่อไป เรามารับฟังแนวทางการจัดการเรียนรู้ในการเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับผู้เรียนจากคุณ KruAmorn Khamthat โรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมมาค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ครับ ในส่วนของผมนะครับนายอมร Khamthat ครูโรงเรียนบ้านหนองกาโนนสิมมานะครับ ในเรื่องของการเสริมทักษะนะครับเราจะจัดอยู่ในกลุ่ม ที่สามคือการเสริมทักษะทางวิชาการนะครับ ซึ่งการฝึกประสบการณ์นะครับและการเสริมทักษะให้กับผู้เรียนเนี่ย สิ่งที่ผมเน้นคือทักษะการแก้ปัญหา นะครับสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทำให้หลายๆโรงเรียนต้องปิดตัวลงนะครับแทบจะทุกโรงเรียนเลยนะครับแล้วก็นักเรียนในช่วงนั้นนี่รู้สึกว่าจะเคว้งคว้างและก็ล่องลอยพูดง่ายๆว่าเขาขาดทักษะที่จะแสวงหาความรู้นะครับเมื่อไม่มีคุณครูที่จะป้อนข้อมูลในโรงเรียนนะครับ ทีนี้นะครับปัญหาที่เกิดไม่ใช่ว่าจะเกิดเฉพาะในห้องเรียนหรือว่าในในเวลาเรียนนะครับแต่เกิดทั้งในชีวิตประจำวันฉะนั้นสิ่งที่ผมมองว่าโจทย์ใหญ่ๆนะครับสิ่งที่เราควรพัฒนานักเรียนที่เป็นโจทย์ใหญ่ๆเลยเป็นต้นทางเลยนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการแก้ปัญหาในที่นี้ผมก็หมายรวมถึงว่าทักษะในของการแสวงหาความรู้ด้วยนะครับฉะนั้นผมจึงมีแนวคิดที่จะออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องให้สอดคล้องใช้ได้ทั้งใน การบูรณาการกับรายวิชาที่จัดทำการสอนนะครับคือไม่เป็นการเพิ่มภาระชั่วโมงเรียนหรือว่าเป็นการสอนนอกเวลาเรียนให้กับนักเรียนนะครับเพราะว่าเราก็เข้าใจบริบทของสถานศึกษาเข้าใจบริบทของนักเรียนดีนะครับว่าถ้านอกเหนือจากช่วงเวลาเรียนนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาอยู่กับผู้ปกครองนะครับซึ่งผู้ปกครองก็จะชวนทำไร่ทำอะไรประมาณนี้นะครับเป็นบริบทของโรงเรียนนะครับทีนี้ในรายวิชาที่ผมจัดทำคือเป็นรายวิชาออกแบบเทคโนโลยีนะครับ ตามนโยบายท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาท่านประสิทธิ์ชัยวงศ์ที่เน้นให้คุณครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับผมเองก็ได้พัฒนา เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตรจัดทำรายวิชาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้และฝึกทักษะผู้เรียนนะครับจนเกิดเป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการมีส่วนร่วมของ ซิปป้าโมเดลนะครับโดยใช้ศาสตร์พระราชาในการแก้ปัญหาด้วยกระบวนการทำงานเป็นทีมนะครับซึ่งประเด็นที่นำมาพัฒนาผู้เรียนนะครับก็จะสอดคล้องกับประเด็นท้าทายนะครับในตัว วอ พี เอ ด้วย นะครับพอนำศาสตร์พระราชาไปใช้ในการแก้ปัญหานะครับโดยเป้าหมายของผมก็คาดหวังไว้แค่ว่าเขาจะนำทักษะที่ได้ไปแก้ปัญหา เกี่ยวกับโรงเรียนก่อนเอาเรื่องใกล้ตัวก่อนเรื่องของขยะนะครับแต่ทีนี้พอนักเรียนเรียนเรื่องของทักษะการแก้ปัญหาไปแล้วนะครับในกระบวนการของศาสตร์พระราชาก็จะมีกระบวนการของการ รู้ที่มาของปัญหานะครับการแสวงหาความรู้ นักเรียนเขาจับกลุ่มนะครับชั้นม สาม เขาก็จับกลุ่มกันแล้วเขาก็คิดว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้ นะครับเขาจะทำอะไรที่เกิดประโยชน์โดยใช้ทักษะการแก้ปัญหาที่ได้เรียนไปนี้นะครับจนเขาสามารถที่จะคิดเครื่องกดเจลอัตโนมัติออกมาได้นะครับด้วยตัวเขาเองภายในนักเรียนชั้นม สาม นะครับทีนี้ในเรื่องของ ปัญหาที่เกิดนะครับสิ่งที่พบก็คือว่าในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยนักเรียนมีความประสงค์ที่อยากจะ จับกลุ่มกันทำงานนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เขาไม่สามารถที่จะไปทำงานที่บ้านเพื่อนได้ก็เลยแนะนำไปในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับและการต่อยอดตรงนี้นะครับเมื่อผมเห็นแล้วว่าการจัดการเรียนรู้แบบนี้นะครับช่วยให้นักเรียนชั้นม สาม แก้ปัญหาได้ตอนนี้ก็กำลังขยายผลนะครับการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการมีส่วนร่วมของ ซิป้าโมเดลโดยใช้ศาสตร์พระราชาด้วยกระบวนการทำงานเป็นทีมให้ครบกับทุกในระดับชั้นครับแต่ในเรื่องของความเข้มข้นของเนื้อหานะครับในระดับชั้นที่เป็นประถมอาจจะเพลาๆลงก่อนนะครับยังไม่เน้นในเรื่องของการใช้ความคิดสักเท่าไหร่นะครับ นะครับแล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องของประเด็นท้าทาย นะครับก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เช่นกันครับขอบคุณครับ